สวัสดีครับพบกับช่องกะแด๋มออนทัวร์ครับ วันนี้เป็น วันพิเศษก็คือเตรียมตัวที่จะมีการทอดกฐินในวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ที่จะถึงนี้ ก็เลยมีการรวม พลกันเรื่องที่จะมาจัดสถานที่ เตรียมเต็นท์ สำหรับผู้ชายก็มาเตรียมเต็นท์เตรียมสถานที่ผู้หญิงก็มาเตรียมที่จะ ทำโรงครัวกัน ก็ ยังเช้าอยู่อากาศก็ยังครึ้ม ก็เลย นัดรวมตัวกันอีกทีหนึ่ง ดูท้องฟ้าครึ้มตลอดเลย
ไก่น้อยมาตัวขาว เดี๋ยวเอาไป มันเป็น มันเป็นโรค
อ่าอันนี้ทีมแม่ครัว ที่จะมา ดูแลเรื่องอาหารเรื่อง โรงทานให้วัด อันนี้เป็นฝ่ายผู้ชายที่จะมาเตรียมสถานที่ไว้สำหรับ เป็นโรงทานโรงครัว ของวัด แล้วก็จะมีการจัดเป็นบูธสำหรับให้ ผู้ที่มีจิตศรัทธามา ตั้งเป็นโรงทาน
มาแล้วกระแตมออนทัวร์เรา
อ่า
มามากำลังต้องการคน
ตัวกลางเอาไปยังตัวนึง
พี่พี่พี่
บอกนะเกียร์เอาไปยัง
ตัวกลางยัง นักข่าว
อ่าอันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากหลายๆฝ่ายของ หมู่บ้าน ก็มาช่วยกันลงไม้ลงมือ เป็นงานบุญใหญ่ครับ สำหรับวันนี้ ได้เตรียมงานกันก่อน
ตัวเดียว
อย่าแย่งกิน
ของเจ้าตัวนึงนะดูนะ
เอาเอาตั้งๆมันหันมามันได้ทานกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกให้ ย้ำมาเลยย้ำมา อย่าเพิ่มอย่าเพิ่มนะอย่าเพิ่มอย่าเพิ่ม มันไม่ได้ขันออกเลยแต่ผมมีไขควง
เอาพี่วิชัยไม่เตรียมมาเลย
ใช่ปะ
ยำตอนนี้กำลังออนอยู่
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวเสียงเข้าอ่ะ
พูดแกจะออก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเอาธรรมชาติ
ตอนนี้กำลังออนออนออน
เออ
ใช่ไง อุ้ยบ่มีไขควงมือว่ะเนี่ยชุบเลยนะ ในรถบ่มีเลย
เหมือนเหลือเท่าไหร่
มีบ่ในรถ
อันนี้ก็เป็นเต็นท์อีกส่วนหนึ่งสำหรับที่จะตั้งองค์กฐิน เพราะว่าอันนี้จะเป็นสถานที่สำหรับตั้งองค์กฐิน และก็ให้กับ เจ้าภาพที่มาทอดกฐิน ได้นั่งในประลัมพิธี แล้วก็
ทำเป็นเมื่อคืนนี้นะนะเดินขบวนนะ เห็นไหม นี่นะ ที่ลงถือไปจะวางเมื่อกี้ไปไหน
ตัวนี้ก็เอาจอดกับตัวนั้น จอดกับตัวคุณครับจอดกับซีตัวคุณนะ
บ่เขาตั้งตัวนั้นก่อน
เออต้องตั้งตัวนั้นก่อน
เอ้า เอามายังไงเนี่ยกล้องอ่ะ ตั้งภาพอีกแล้ว
เอามาเก็บเก็บภาพไว้ก่อน
บันทึกหลักฐานไง
ว่าว่าตอนตอนตอนที่ทำเนี่ยมีกี่คนไง
อะไรเช็คชื่อถูก
เดี๋ยวตอนเก็บ
ตอนเก็บตอนเก็บไม่มีคนเลย
อุ้ย อันนี้จะเป็นเต็นท์สำหรับ ตั้งองค์กฐินเพื่อจัด องค์กฐิน ก็ได้ความร่วมไม้ร่วมมือกับ ทั้งสองฝ่ายทั้งหมู่สองและก็หมู่สิบเจ็ด ที่จริงแล้ววัดคำว่าวัดไตรรัตนารามก็คือ วัดที่รวมกันโดยสามหมู่บ้าน รวมกันสร้างวัดนี้ขึ้นมา แต่ว่าใช้ชื่อเป็นทางการหรือว่าชื่อประจำหมู่บ้านว่าวัดบุ่งผักกาด ก็เป็นวัดของเราทั้งนั้นนะครับ ได้
ตัวนี้ต้องชิดขอบนี่ ลงตัวแล้ว แกยังไม่ได้ขันอยู่
พอดีเลย
มันเป็นตัวโน้ตนะนะ
เออ
ตัวโน้ตมาพอดี ตัวต่อไป เอาตัวนี้ตัวนี้
ได้กุญแจเบอร์สิบเจ็ดบ่มี
เอามาก่อนเลย นี่กุญแจ
ข้าวสีมันขันบ่
แขกให้มาทางนี้ เอาเอาทางที่แห้งจ้า
เบื้องทางนี้คนเยอะกูว่าด้วย
ใส่เลย ใส่เลยโน้ขันแล้ว
ใส่เลยใส่เลย
เฮ้ยกูโทษ
ตัวนี้มัน
ใส่เลย เก็บเลยเก็บเลย
เขาขันรถดีนะ
ลองแขวงนี่นะ แขวงนี่นะ มีลวดไล่ได้ไหมล่ะ
ยกขึ้นดิ นี่ นี่ เคาะเข้ามาอีกได้ไหมเนาะ เคาะเข้ามาอีก
ได้ก้อนเลยเปรียบ
ได้แล้วไง
เองเองได้หมดเลย
ได้ก้อนเลยเปรียบ ว้าว
ก็
อ๋อ
ในขอเสร็จแล้วเทียบกัน
เนี่ยทุกโต๊ะเลยอีอันนี้อยู่
มีไหมวะเนี่ยไปบอกให้เมียมาวะ เราละ
มัดไปแล้ว
เอาไม่ออกแล้วมันขันออก อันอันนี้เขาไม่ได้ขันเลย เจ้าเจ้าเจ้าลงยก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 มือลงมึงดู อุ้ยหลวม
อันนี้ก็เป็น เต็นท์สำหรับ ที่จะใช้ในการประกอบอาหาร อันนี้ก็ คน จะน้อยกว่าตรงนู้นหน่อย เพราะว่าตรงนู้นต้องเร่งให้เสร็จ อ่าเดี๋ยวนี้จะถึงขั้นตอนของการ คลุมผ้าใบ เพื่อกันฝน เราต้องใช้ คนที่มีกำลังเยอะหน่อย เพราะว่ามันหนัก
เอาเลยคุณกลางอ่ะ
เดี๋ยวเดินเก็บไม่มี เดี๋ยวเวลาเริ่มมีถึงเก็บครับ
ทิ้งเลยวางทิ้งทิ้งไป ทิ้งทิ้งไป ตังซื้อเด็กเก่าน้อย
โอ้หนุ่มๆมากหนุ่มๆโตๆนะเนี่ย
เล็ก
ตกจริงแล้ว
ไม่ได้เสียบตัวอย่าง เล็กเล็กอันนึง เดี๋ยวไปที่ที่บ้าน ตัดที่กลมๆอ่ะ แล้วก็เล็กอันนึงเสียบไว้กระดิ่งเลยใช้เหมือนดับ ที เอา เรายัง
หมดแล้วยังไม่ได้ขัน
ยังไม่ขันแดด เออแต่คือว่ากระพือปีกอะ เฮ้ยมันหลุดหมดแล้วเอา
หมิ่นแล้วเลย
ยังยังยังเพิ่งได้หลังเดียวหลังนู้นนะ ได้ได้หลังนู้น
ต้องยกออกข้างนอกนะครับ
คืนเดียว ไปเป็นงานเลย ที่อย่างไม่คุ้มกันน้อยแค่เนี่ย
เดี๋ยวขึ้นก่อนค่อยมัด ข้างเดียวข้างข้างนี้ก็ แย่ไปเลยที่นั่นอ่อนเนี่ย เดี๋ยวเวลาดู ยกหนักเออ
ไม่ลงอ่ะ เอาไม้เขี่ยไม่เป็นไร ไม้เขี่ยก่อนได้ เอาไม้เขี่ยก่อนเดี๋ยวดันให้
ถอดออกเอาไม้แย่เลย
เอาไม้แย่
เฮ้ยเฮ้ย มัดข้างมือ
อย่าให้ด้วยเจี๊ยบ เจี๊ยบ
ไปทางนู้นเจอ
ครับ
ใครจะให้เลย
ไปแย่เฉพาะคนที่ให้ คนที่ให้คนที่ไม่ให้ก็อย่าไปแย่ครับพี่
เจ้าเมียบอกว่า
มัดที่ไว้ก่อนสักข้างหนึ่งครับเดี๋ยวเวลาขึ้นจะไหล
แล้วก็เอาแค่เจดีย์แดง เออเอาแค่เจดีย์แดงสองแถวแล้ววนเขาวนไปนู่นเลยครับ มันจะได้เป็นส่วน เอาตรงนี้เนี่ยหมดแล้ว
ลมอ่ะ เออลมไปทั้งแถบ
เดี๋ยวว่าถ้าเกิดได้โดนแบบที่เขาตั้งด่าน โควิดที่
เขาบอกให้เอาเบอร์ เขาจะส่งเอาเออนี่กันเบอร์เดียวกันเนี่ยเขาได้ทุก
ตามไปเขาก็เดี๋ยวลง
อ่าตอนนี้ก็เริ่ม คุมเต็นท์ เพื่อ จะได้ยกขึ้นตั้ง จะได้มีร่มเพื่อ เอาไว้ประกอบพิธี ของกฐิน หนักอยู่ต้องใช้ แรงงานหลายคนหน่อย เพื่อที่จะได้ คุมได้ตึงและก็สนิท ก็ต้องเหนื่อยกันหน่อยนึง แต่ก็ด้วยความเสียสละ แรงกายแรงใจ ของหลายๆฝ่าย ก็ ดีครับงานบุญ ปีหนึ่งจะมีบุญใหญ่อย่างนี้สักครั้งหนึ่งคือบุญกฐินเราต้องจัดกันปีละครั้ง เพราะว่ากฐินนี่วัดหนึ่งจะรับได้แค่ครั้งเดียวต่อหนึ่งปี ไม่เหมือนกับพระป่าพระป่านี่จะมาตอนไหนก็ได้ อ่าอันนี้ก็ขึ้นอีกหลังนึงละ อ่าอันนี้เป็น สีน้ำเงิน อ่า อันนี้ต้องใช้ แรงเยอะอยู่ ส่วนอันนู้นก็อ้าวยกแล้ว ยกขึ้นแล้ว เอ๊ะทำไม ของเราในเต็นท์หมู่สิบเจ็ดนี่เยอะเลยเนี่ยเนาะ อ่ายกแล้วนี่ก็เริ่มยกขึ้นอีก
โอ้ดูเลย ไอ้มันยังต่อย
นี่อะไรมัดดีวะ เออ โอ้ อันนี้แบบเป็นล็อกเลย
ของใหม่
เอ่อของใหม่อย่างนี้เนี่ย <laughs> แต่แต่ที่อย่างอื่นแล้วหอมนะ
รุ่นเนี้ยผมว่ามันดี ดีอยู่ตรงหูอย่างเดียวนะ
ลงเลยลงเลย
เอาให้เขาแย่ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เอา
โอ้ ดินเต็มเลย ลงวะตัวนั้น
ติดน็อตป่ะ
ดิดิ
ติดน็อตติดน็อตมันจะหัวน็อตเลย
เดี๋ยวขันน็อต
ตัวนี้เขา หัวน็อตมันโผล่
เอาคือ
นั่งลงพอกันเขาได้สามอันอันเดียว ตามไม่มือนะ
เอา
เอายก ยกยก ไม่มีไม่หู เด้อหนึ่งสองสาม เอาละ โอ้ยยกกันเดี๋ยวกันเด้อ
เจ้าเจ้าตัวสูงเจ้าหน่อยถึงขา
จะไปอยู่ใต้กันเลยนะไปอยู่ใต้กัน
โอ้หนาดังเดินหายหมดแล้ว
ไอ้ไอ้ไอ้ไฟมันนั่นไอ้โทรศัพท์เสียเลย
ผ้ามันคาผ้าอยู่ทอดใหม่หมดเลย
มามาจ้ะ มาหลายๆคน ไอ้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 เป๋าแก่ก็จะวะ แต่เนี้ยกูหนักแค่
แม่นก่อนเท่าไหร่
หนักเลยเว้ยมันยกให้ซอยอ่ะ ขอลองยกกันนะหนักเลย ยกปั๊บมันถีบเขาเนี่ย ขอลองยกเลยไม่เจ้าหนักเลย
เอาเดี๋ยวเต้นนี่เด้อเต้นนี่เด้อ
ขี้เกียจอ่ะ พอแล้วก็เปิดให้แล้วก็ได้เปิด
โอ้แบบนี้บ่เอาหรอกพวกนี้เอาออกมาเลยแค่ย่างเลย
ไงดิ ไอ้ก่อนเกาไหลเลย
เวลานี่ใส่ ที่อยู่หรอกไม่ไม่เขาตกไปเลย เขาเขาเขา
เขาเขา
ถึงว่ะครับ ถึงว่ะ
ถึงถึงสงสัยมันว่าเขาไอ้เนี่ย
แดดด้วย
ของไป
แดด ไปร้อนเขาเนี่ย
ลูกขังไหนขึ้นก้อนขังนี้ขึ้นก้อนนะครับ